Find me when the world is better. All I see is the darkness in your mind. I'm ready to run, I'm ready to go. Give me your love, oh baby, give me your code. Give me, give me your code. Give me, give me your code. Give me, give me your code. Oh baby, give me your code. Give me, give me your code. Give me, give me your code. Give me, give me your code.
ทางสมาคมผู้ปกครองและครูร่วมกับโรงเรียนและสมาคมศิษย์เก่าเซนต์หลุยส์จัดกิจกรรมแรลลี่การกุศลขึ้น โดยเริ่มจากโรงเรียนเซนต์หลุยส์ฉะเชิงเทราและสิ้นสุดที่โรงแรมเลอมองเต้เขาใหญ่ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วขอกราบเรียนเชิญภรดาเกียงศักดิ์มายอดผู้อำนวยการโรงเรียนเซนต์หลุยส์ฉะเชิงเทราเปิดกรวยถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและกล่าวเปิดงาน SLC Family Tour พร้อมทั้งตัดริบบิ้นและตีธงเพื่อปล่อยรถการแข่งขันณโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ให้วัตถุประสงค์ก็คือความสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับครอบครัว การที่เราได้ไปพักผ่อนด้วยกันเป็นครอบครัว เป็นโอกาสที่เราจะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวด้วยกันเองนะครับ รวมไปถึงสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองด้วยกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราได้จัดขึ้น ดังนั้นก็ต้องขอบคุณทุกฝ่ายนะครับ เดี๋ยวโอกาสนี้เปิดกิจกรรม เอส แอล ซี Family Tour ณ บัดนี้ครับ
I'm ready to run, I'm ready to go.
ตบมือ ครับ
Give me your love, oh baby, give me your code. Give me, give me your code. Give me, give me your code. Give me, give me your code. Oh baby, give me your code. Give me, give me your code. Give me, give me your code. Give me, give me your code. Oh baby, give me your code. Oh baby, give me.
I'm done waiting here for you. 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 I'm done waiting here for. Waiting here for.
และชนะเลิศคือ ห้าสิบห้า ครับ โอ้โห
Say nothing you could do. There is no other way when it comes to the truth. So keep moving on. You know you'll make it through. I've suffered, I'm done waiting here for you. Waiting here for.
ก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็โอกาสหน้าผมหวังว่าจะได้ความร่วมมือจากผู้ปกครองทุกคนในการจัดกิจกรรมครั้งหน้าอีกนะครับ ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับครับ